สวัสดีครับทุกคนทริปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวแบบ one day trip นะครับก็คือตั้งใจจะไป เที่ยวจังหวัดระยองนะครับ ใกล้ๆบ้านนะครับไม่เกิน200กิโลเมตรนะครับระยะทาง ตอนนี้ก็ประมาณ 5:40 น.นะครับแวะเติมพลัง ที่ เซเว่นใกล้ๆหมู่บ้านก่อนนะครับแล้วค่อยออกเดินทางกันนะครับไปครับ ไปดูกันว่าการเดินทางของผมวันนี้นะครับจะเจออะไรบ้างนะครับ มีอะไรสวยๆกันบ้างนะครับ ไปครับออกเดินทางกันครับผม
สำหรับเส้นทางนะครับที่ใช้เดินทางวันนี้ก็จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดระยองนี่แหละฮะไปตามถนนเส้นหลักเลยนะครับ เพราะผมดูจากแมปแล้วมันมีทางลัดอยู่นะครับแต่ผม กลัวถนนไม่ดีนะครับฝนตกด้วยนะครับเมื่อคืน ก็เลยจะวิ่งถนนเส้นหลักเลยนะครับ สำหรับวัดเขาโบสถ์นะครับจุดแรกก็จะอีกประมาณ45นาทีนะครับถึง6โมง ประมาณ6 โมงครึ่งนะครับ ไปดูว่าจะมีอะไรสวยๆให้ดูบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5:50 น.นะครับเช้าๆเลย การเดินทางวันนี้ก็ใช้กับเดินทางกับเจ้า pcx160 รถคู่ใจของผมนี่แหละนะฮะ ไปแบบ one day trip นะครับวันนี้ ถนนยามเช้าสวยอยู่นะครับทุกคน มีหมอกจางๆด้วยนะฮะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเลยนะครับฝั่งซ้ายมือของผม ตอนนี้ก็ประมาณ 6:05 น.นะครับ อากาศเย็นสบายเลยตอนเช้า ทุกคนถ้าเดินทางมาถึงตรงวงเวียนนี้นะดูป้ายดีนะครับตรงเนี้ย <laughs> เราดูป้ายระยองอย่างเดียวนะครับถ้าเราจะไประยองสังเกตดีๆนะครับวงเวียนตรงนี้ สวยนะครับแต่หลง เหมือนจะหลงเหมือนกัน เพราะถ้าไปทางโน้นจะไปสัตหีบนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงเมื่อกี้นะครับที่ผมผ่านมาจะไปชลบุรีนะครับเราต้องไปตรงกลาง ถนนเส้นกลางนะครับจะมุ่งหน้าไประยอง ทุกคนดูวิวนะครับวิวระหว่างการเดินทาง สำหรับส่วนตัวผมนะครับชอบมากนะครับการเดินทางช่วงเช้าๆเพราะจะได้เห็นวิถีชีวิต ระหว่างสองข้างทางนะครับได้เห็นบรรยากาศสวยๆได้เห็นท้องฟ้าสีสดใสนะครับซึ่งแต่ละสถานที่ก็แตกต่างกันออกไปเนาะแต่ละเวลานะครับสำหรับท้องฟ้า สวยนะครับนี่ฮะดูข้างหน้าผมสวยมากๆครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะฮะ <laughs> ความสุขอยู่รอบตัวเราครับผมทุกคน นี่ฮะเราเข้าเขตจังหวัดระยองแล้วนะฮะ โอ้สวยเลย นี่ฮะคนที่ตื่นเช้าย่อมได้เปรียบเสมอนะ <laughs> จะได้เห็นแสงแรกแล้วก็ ท้องฟ้าสีสวยแบบนี้แหละฮะ โอ้สวยจริงครับตรงนี้ทุกคน เราอยู่บนถนนหมายเลข36นะครับตอนนี้ ก็จะไประยองไปจันทร์นี่แหละฮะ บรรยากาศการเดินทางตอนเช้าให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับ สวย ว้าวสวยจริงทุกคน โอ้สวยๆทุกคนดูครับ สวยนะครับ เราออกจากถนนหลักแล้วนะฮะ ในแมปเหลืออยู่5 กิโลครับจะถึง ตรงนี้คือสระเก็บน้ำดิบทับมานะครับว้าววิวสวย อีก 2.5 กิโลเมตรครับผม จะถึงแล้ววัดเขาโบสถ์ ตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ โหสวยเลยทุกคน ดูนะฮะ นี่ฮะเรื่องราวระหว่างทางสวยงามเสมอนะครับทุกคน ว้าว สวยสวย ถึงแล้วทุกคน นี่ฮะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปข้างหน้านี้นะครับ โอ้ชันอยู่นะทุกคน ทางขึ้นชันพอสมควรเลยล่ะครับ นี่ฮะ ไปดูว่าความมันจะงดงามแค่ไหนนะครับ มีนักปั่นจักรยานนักวิ่งนะครับ มาวิ่งตอนเช้าที่นี่ด้วยนะครับ นี่ฮะเรามาถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวเมืองระยองเขาโบสถ์นะครับ เดี๋ยวหาที่จอดรถกัน
ไปครับทุกคนผมมาถึงจุดชมวิวเมืองระยองเขาโบสถ์แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวกัน ว่าสวยไหมนะเนี่ย ไปครับไปดูวิวบนสะพานกันครับ ดูบรรยากาศทางขึ้นจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวเขาโบสถ์ ว้าวมองเห็นระยองโดยรอบเลยนะครับ สวยสวย นี่ครับวิวโดยรวมจากจุดชมวิวเขาโบสถ์นะครับ นู่นนะเห็นตัวเมืองระยองอยู่ไกลๆเลยนะฮะ สวยอยู่นะครับวิวสวยวิวสวย
ตอนนี้เรากำลังลงจากจุดชมวิวเขาโบสถ์นะครับ เพื่อจะลงไปดูอุโบสถเก่าแก่กว่า100 ปีนะครับ ตรงข้างล่างตรงตัววัดเขาโบสถ์นะครับ จะอยู่ตรงข้ามฝั่งถนนกันเองนะฮะขึ้นมาก็แป๊บเดียวครับ ทางลง นี่นะบรรยากาศยามเช้าวัดเขาโบสถ์นะครับ เดินมาที่จอดรถ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าภายในวัดเขาโบสถ์นะครับ กับอุโบสถเก่าแก่กว่า100 ปีนะฮะ เริ่มมีเจ้าหน้าที่มาเตรียมของกราบไหว้แล้วนะฮะ นี่ครับโบสถ์มหาอุด วัดเขาโบสถ์ <laughs>